สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง ไดรเวอร์ให้กับตัว OKI MC 363 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็น Printer Multifunction นะครับแล้วก็สามารถปริ้นเป็นรูปสีได้นะครับ เป็นเครื่องเลเซอร์สีนั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบเทคโนโลยี แบบ LED นะครับ ในการที่สร้างภาพ นะฮะเป็นแบบ LED แล้วก็มีความเร็วในการปริ้นสีนะครับค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มในส่วนของการติดตั้งไดรเวอร์กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ เรายังไม่เสียบ ตัวปรินเตอร์เข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับยังไม่เสียบนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ายังไม่เสียบ นะจากนั้นนะครับให้เปิด Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์หาไดรเวอร์กันก่อนนะครับพิมพ์ก็ไปเลยครับ ไดรเวอร์ OKI M 363นะครับ MC นะครับ363นะครับให้เลือกดาวน์โหลดจาก เว็บไซต์ของผู้ผลิตนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับ นะผมดูแล้วตรงนี้เป็นของ OKI นะครับผมก็คลิกเข้าไป นะมาแล้วนะครับผมมาเลือกระบบปฏิบัติการนะครับที่ผมใช้นะครับ ดูได้ยังไงนะครับว่าเป็นระบบปฏิบัติการอะไรนะครับ มาในหน้าหลักนะครับ หน้าเดสก์ท็อปคลิกขวานะครับที่ ตัว This PC นะครับหรือ My Computer นะครับ นะฮะ Property ครับ เช็คดูนะครับว่าเป็น Windows อะไรนะครับ ในนี้เป็น Windows 10 นะครับ กี่บิตนะครับ64 บิต โอเคนะครับWindows 10 64 บิตนะครับ สำหรับ Google Chrome ตัวใหม่ๆนะครับจะตรวจจับ ระบบปฏิบัติการ เองอยู่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเจอว่าเป็น10 64 บิต นะเลือกภาษานะครับถ้าท่านจะเลือกนะครับ อันนี้ผมไม่เลือกนะครับผมเป็น Original เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับกด นะฮะอันแรกเลยครับ PCL Printer นะครับ Driver นะครับซึ่งก็จะมี Driver อย่างอื่นอีกนะครับซึ่งอันนี้ก็คือรองรับภาษานะครับอย่างเช่น PCL 5นะสแกนนะครับ โอเคมาดาวน์โหลดตัวแรกกันก่อน กดดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กด เปิดนะครับ กด yes นะครับ กดโอเคเลยครับ โอเคนะครับ local นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า มีการ setup ผ่าน Network นะครับ ก็เลือกเป็นรูปแบบของ Network ได้ แต่นี้เราผ่าน USB นะครับ ก็คือคลิกอันนี้นะครับ คลิกเลือกนะครับ เป็น OKI 3 MC นะครับ 363 ตัวนี้นะครับ กด next ครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่เสียบสายนะครับ รอจนตัว ซอฟต์แวร์ติดตั้งเนี่ยบอกว่าให้เราเสียบสายเข้าไปนะครับ เราถึงจะเสียบสาย USB โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เสียบสาย USB เข้าไปครับ นะครับ เจอแล้วนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กด Finish ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไวเกินนะครับ เอาใหม่นะครับ เราไปเช็คดูนะครับว่า driver ของ printer ตัว OKI MC 363 มาหรือยังนะครับทำดังต่อไปนี้นะครับสำหรับ Windows 10 กด Start ครับ กดรูปฟันเฟืองครับ Device นะครับ Printer นะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ driver ตัว OKI MC 363 นะครับ PCL 6 อันนี้เป็น driver นะครับ ก็จะมี PCL 5 และ PCL 6 นะฮะ โดยส่วนใหญ่จะเป็น PCL 6 นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้ง driver ให้กับตัว OKI นะครับ MC 363 นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ